สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะรอบเดือนเมษาที่เราอาจจะลดดอกเบี้ย แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ แต่อะไรก็ตามเองเนี่ยถ้าลดเลยนะเดือนเมษาเลยหุ้นจะขึ้นได้เร็วขึ้นนะอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าควรลดหรือไม่ควรลดนะนะครับอันนี้ผม
ค่ะ
เอ่อขึ้นอยู่กับมุมมองของแบงก์ชาติแหละนะผมก็เคารพเรื่องตัวการมองข้อมูลรอบด้านนะครับของแบงก์ชาติแล้วก็ความกังวลต่อภาพของตัวภาระหนี้ของคนไทยที่สูงด้วยครับแต่ว่าถามว่าทำไมถ้าเกิดลดเร็วเนี่ยมันจะขึ้นเลยเพราะว่าพอลดปุ๊บเนี่ยนะครับตลาดมันไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้แล้วว่าเอ้ยเงินบาทจะอ่อนค่า ก่อนตัว เฟดลดดอกเบี้ยไหมนะครับแล้วก็เวลาวงจรดอกเบี้ยมันลงเนี่ยนะครับหุ้นไทยเนี่ยที่ sensitive บวกนะมันไม่ใช่เฉพาะ consumer finance มันไม่ใช่เฉพาะ property sector ไม่ใช่เฉพาะส่งออกนะครับจริงๆแล้วมันมี sector หนึ่งที่มัก perform เวลาดอกเบี้ยเริ่มลงนะหลายคนอาจจะไม่รู้คือธนาคารพาณิชย์ครับ เวลาดอกเบี้ยเริ่มลงเนี่ยนะครับธนาคารพาณิชย์มันจะลงก่อน ก่อนที่จะลงเนี่ยมันจะลงก่อนสักสองเดือนสามเดือนลงเพราะอะไรครับกลัวดอกเบี้ย peak ไง คุณต้าเห็นว่ามกราคมเปิดมาเนี่ย หลายๆที่มาบอกว่าเฮ้ยแบงก์ไทยเนี่ย underperform นะครับปรับ downgrade ลงเพราะว่า นิม peak อ่าใช่หุ้นมัน price in ไปแล้วนะครับแต่พอลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ย มันจะเล่นรอบใหม่กับตัว net interest margin ที่ค่อยๆฟื้นขึ้นมาและอย่าลืมว่าโครงสร้างตอนนี้เศรษฐกิจไทยยังไม่เคยโตกระจายเลยสินเชื่อโตต่อเนื่องยังไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลดดอกเบี้ยรอบนี้ตลาดเริ่ม expect แล้วว่าเฮ้ย loan จะมา cover นิมที่มันยังสูงนะนะครับแต่ว่าขาตัว top up ของตัวสินเชื่อจะเป็นภาพบวกมากกว่าก็เลยเป็นภาพที่ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวหุ้นไทยเนี่ย มีโอกาส perform ขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับนักลงทุนเองก็อาจจะเริ่มมาลงทุนมากขึ้นเพราะว่าเอ้ยแนวโน้มดอกเบี้ยต่ำมาอีกแล้วนะครับแล้วหุ้นไทยอยู่ในโซนล่าง valuation attractive นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีแรงส่งทั้งนโยบายการคลังการจับจ่ายใช้สอยภาครัฐที่มันเร่งขึ้นนะครับนโยบายการเงินดู เอ่อเหมาะสมมากขึ้นนะอย่างที่นักลงทุนคาดหวังเลยกันครับเหมาะสมในมุมนักลงทุน <laughs> นะครับก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ตลาดมีโอกาสเร่งขึ้นครับก็จริงๆก็ยังเป็นธีมเดิมๆนะครับที่ผมว่าน่าสนใจนะนะครับค้าปลีกบริการที่มันชะลอลงมานะ
ค่ะ
ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ บี เจ ซี ซื้อลงทุนได้นะครับผมคิดว่าท่องเที่ยวบ้านเรายังน่าสนใจอยู่ เอ แอล ที Mint นะครับพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะ perform ขึ้นต่อเนื่องแล้วก็อย่าลืมว่าอุตสาหกรรมภาคการผลิตโลกมันกำลังฟื้นตัวเร่งขึ้นครับพวกหมวดหุ้นวัฏจักรเนี่ยกำลังจะกลับมาหุ้นที่เร่งขึ้นมาเป็นหุ้นพวกวัฏจักรนะครับ Energy Healthcare ที่เริ่มมี performance ดีขึ้นนะครับอิงกับตัววงจรดอกเบี้ยลงแล้วภาคการผลิตโลกยังฟื้นตัวเพราะฉะนั้น ไอ วี แอล นะครับ ปตท จี ซี นะครับ เอส ซี จี พี Packaging นะครับหุ้นพวกนี้นะครับจะเริ่มมีโอกาสที่จะขยับประคองขึ้นมาก็ลองเอ่อลองทำการบ้านนะครับลองศึกษากันดูนะครับส่วนโรงไฟฟ้าก็ demand ก็ถือว่าเร่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นพวกเกาพวก จี พี เอส ซี ก็ยังเป็นอะไรที่เด่นต่อเนื่องอยู่และแน่นอนสุดท้ายนะครับวงจรดอกเบี้ยที่เป็นแนวโน้มลงนะครับ Consumer Finance ยังเป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับผม